สวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับท่านผู้ชมทุกท่านครับเข้าสู่ช่องพี่ต๊ะหกล้อซิ่งครับ ตอนนี้ก็กำลังจะทำการ ยกนะครับ ยกรถ หัวลากครับของน้องมิ้มครับ พอดีเพิ่ง พาน้องไปลงบันทึกประจำวันที่ โรงพักเพิ่งมาครับเพิ่งกลับมาถึงก็เครนก็ตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับก็กำลังจะทำการยก น่าจะเลื่อนมาได้นิดนึงแล้วครับ เครนนี้ไม่รู้กี่ตันนะพี่น้อง มัวแต่พาน้องไปลงบันทึกประจำวันอยู่โรงพักครับ ทำเรื่องกับประกันอะไรไม่รู้ <laughs> จากนี่ไปโรงพักก็ประมาณสิบกิโลครับ กว่าจะเสร็จครับก็เลยกลับมาถึงเนี่ยเครนก็ตั้งอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ เฮ้ย ยกแล้วครับ ต้องใช้เครนใหญ่ครับ เฮ้ย อ๋อยกนี่มันสไลด์มาเองเลยนะครับ ไม่มีใครอยากให้เกิดครับเรื่องแบบนี้นะครับน้องก็ขับมาดีๆพอดีมันอุบัติเหตุว่ากันไม่ได้ครับมันไม่ได้เตือนเราก่อนนะครับอุบัติเหตุนี่ ก็ พี่ๆน้องๆท่านใดขับรถใช้รถใช้ถนนก็ระมัดระวังด้วยครับ อันนี้ก็สงสารน้องครับผู้หญิงขับหัวลากครับ โอ้ยมาแล้วครับมาแล้วครับ โอ้ยเบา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 หูเว้ เอา โอเคครับโอเค น่าจะได้แล้ว ก็เหลือแค่ลากขึ้นครับเพราะว่ารถมันไม่ได้คว่ำนะครับ สงสารน้องครับน้องก็ตกใจน่าดูแหละแล้วก็เจ็บขานิดหน่อยครับ แต่ก็ น้องว่าไม่เป็นไรมากมายนะครับตอนแรกก็กะจะพาไปหาหมอนั่นแหละ แต่น้องว่าเจ็บแค่ขาเพราะว่ารถมันไม่ได้คว่ำไม่ได้อะไรครับ ก็จะมีเสียหายตรงหัวเก๋ง ตรงแคปนิดหน่อยครับ ตอนนี้ก็อยู่ในท่าที่สามารถลากขึ้นได้ละมั้ง ต้องรอดูครับว่า ทีมงานเครนเขาจะยกไปยังไง ตั้งสักครับโอ้ห้าสิบตันครับ ทำงานกู้เรียบร้อยครับยก ในสภาพที่สามารถขับได้ครับ ก็จะมีเสียหายนิดหน่อยครับ นี่ครับมีเบี้ยวตรงนี้นิดนึงแล้วก็ตรงแคป นิดนึงครับ ส่วนตู้ส่วนหางไม่มีตรงไหนเสียหายนะครับ มีถลอกถลอกตรงนี้ อ๋อตรงขากรองนี่มันมันยันไปนู่นไงพี่ มันเลยตรงนี้นิดนึง มีผ้าเอาผ้ามัดก็ได้เอาผ้ามัดได้อยู่ พวกวงเดือนไอ้พวกตรงตรงตัวต่อมันเป็นไรไหมพี่
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรหรอก
เดี๋ยวเราเอามาขึ้นมาเดี๋ยวมันถอดมาเช็คดูอีกทีหนึ่งว่ามันร้าวหรือเปล่าปลั๊กลูกแก้วข้างในมันร้าวหรือเปล่า
แล้วต้องเอามาเช็คดูเออ ครับ
ต้องเอาถอดดูอีกทีหนึ่ง
อืม
เพราะว่าตอนตู้เปล่ามันไม่มีปัญหาหรอกจะรู้รู้หมดตอนที่ตู้หนัก
อืม
ออกตัวไปแต่หัวหางอยู่ที่เดิมเอาอยู่
<laughs> นั่นแหละก็ต้องให้พี่แล้วเคยอยู่กับรถเนาะให้ให้เช็คดู
เกว่ามันไม่อัดแรง
แป๊บลมไม่มีรั่วนะพี่ เออ ใครเล่น TikTok ครับก็จะรู้จักคันนี้ดีครับ น้องเขาค่อนข้างจะคนติดตามเยอะครับใน TikTok
ยกอยู่ครับ ครับ กำลังทำการยกอยู่ครับ โทอีกเอ้าใครจะโทอีก
โทรศัพท์ไม่ว่างเลยเหรอ วางสายหนึ่งสายหนึ่งโทรเลยเหรอ
เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวผมขอ เลขประจำตัว
ไม่ครับน้องเจ็บขานิดหนึ่ง
เป็นของโชเฟอร์ครับ
อืม
โอ้รถให้
อืม
เทมาเต็มสั้น
โอ้โอ้บ้านนะ เอ้ยตามที่ สภาพน้ำสภาพนี้น่าจะเป็นเอาไม้โชว์ ไอ้เราบอกไอ้ช่วยจับมือ
นี่ดีนะแต่ที่ได้
ยาว
เอ้าเขายกเอวเลยเหรอ
ตลอด
เอ้าเขายกยังไงเนี่ยยกให้มันตรงเหรอ
ไม่เขายกสะบัดมานี่มันตรงหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะเขายกไง
ยกสะบัดนี้ยกเพียง
ปลายกันซีมันจะงัดหรือเปล่า
เออปลายคัสซีท้ายอ่ะงัดไหม
งัดงัดเลย
คันนี้ขับรถบริษัทเดียวกันกับน้องครับก็เลย พี่แป๊บลมแป๊บลมโดนไหม พี่โดนไอตัว
มือเสือไม่โดนหรอก
โดนไหม
อันนี้ถ้าสีหลังมันก็งัดอยู่
โอเคครับตอนนี้ก็ตั้งลำ ในแนวตรงๆนะครับก็ต้องรอดูว่าเขาจะลากขึ้นยังไงครับเพราะว่าขอบข้างลาดยางนี่ก็ค่อนข้างจะชันอยู่นะ นี่ครับ ไม่รู้จะเอาขึ้นตรงไหนนะครับก็ต้องรอดูเครนเขาจะทำงานครับ ต้อง รอติดตามครับให้กำลังใจน้องครับ น้องมิมนะครับเขาสาวขับหัวลากครับสงสารน้องครับ รอติดตามมันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ